สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ การติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์และวัณโรค เป็นปัญหาสาธารณสุขที่ประเทศไทยและทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ องค์การอนามัยโลกคาดประมาณผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ทั่วโลก สิบจุดหก ล้านคน และ หนึ่งในสี่ ของประชากรโลก ติดเชื้อวัณโรคระยะแฝง ยุทธศาสตร์การยุติวัณโรคหรือ ดี เอ็น ที บี Strategy ขององค์การอนามัยโลกมีมาตรการที่สำคัญคือการรักษาโรคติดเชื้อวัณโรคในระยะแฝงในกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะเด็กที่สัมผัสโรคและผู้ป่วย เอช ไอ วี เพื่อลดอัตราการป่วยเป็นวัณโรค ทั้งนี้จากรายงานขององค์การอนามัยโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งใน สามสิบ ประเทศแรกที่มีอุบัติการณ์และภาระโรคจากวัณโรคสูง ทั้งจากความชุกของวัณโรคเอง และการติดเชื้อวัณโรคร่วมกับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เสียชีวิตเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ซึ่งสูงเกินกว่าเป้าหมายหลัก สาเหตุของการเสียชีวิตผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้แก่วัณโรค คิดเป็นร้อยละ สิบห้า ของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เสียชีวิต และผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มีความเสี่ยงต่อการเกิดวัณโรคมากกว่าผู้ที่ไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถึง สิบเก้า เท่า นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีปริมาณ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สองร้อย มีจำนวนถึง ห้าหมื่นหกสิบสอง ราย ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาส โดยเฉพาะวัณโรคที่พบได้บ่อยที่สุด การรักษาวัณโรคระยะแฝง เป็นการป้องกันการป่วยเป็นวัณโรค การรักษาวัณโรคระยะแฝงในปัจจุบัน เป็นการรับประทานยาในระยะเวลาสั้นเพียง หนึ่ง เดือนหรือ สาม เดือน ซึ่งแตกต่างจากการรักษาก่อนหน้าที่ใช้เวลารักษาถึง หกถึงเก้า เดือน การใช้เวลาในการรักษาสั้นทำให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รับประทานยาได้อย่างต่อเนื่อง และพบอาการไม่พึงประสงค์จากยาน้อยลง โดยหลังจากรักษาวัณโรคระยะแฝงแล้ว ไม่จำเป็นต้องรักษาซ้ำอีกภายใน ห้า ปี จากประสิทธิผลของการรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในการป้องกันการป่วยและลดการเสียชีวิตจากวัณโรค รวมทั้งประสิทธิภาพที่ดีของยารักษาวัณโรคระยะแฝง กรมควบคุมโรคจึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งในการจัดให้มีบริการรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รวมถึงผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทุกราย โดยในช่วงเวลานี้กรมควบคุมโรคโดยกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้มีโครงการสนับสนุนยารักษาวัณโรคระยะแฝง ทั้งรูปแบบยารวมเม็ดและยาเม็ดเดี่ยวให้กับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทุกสิทธิการรักษา พร้อมทั้งผลักดันยารักษาวัณโรคระยะแฝงเข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์ของกองทุนสุขภาพต่างๆ เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถจัดบริการและเบิกจ่ายยาได้ตามระบบปกติของกองทุนสุขภาพต่อไป ท้ายนี้ผมขอเชิญชวนบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เริ่มการจัดบริการรักษาวัณโรคระยะแฝงในหน่วยงานของท่าน เพื่อช่วยให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่เจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆ และลดการเสียชีวิตจากวัณโรคได้มากขึ้น เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายหลักด้านการลดการเสียชีวิตในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และสามารถยุติปัญหาเอดส์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิรุณมุสิกพันธ์ นายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโรคที่เป็นปัญหาของประเทศไทยโรคหนึ่ง คือวัณโรค วัณโรคเป็นโรคติดเชื้อที่เป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทยและของทั่วโลกด้วย และเป็นโรคติดต่อระหว่างคนสู่คน โดยผ่านทางการหายใจเอาละอองฝอยหรืออากาศที่ผู้ติดเชื้อวัณโรคได้ไอจามออกมา วัณโรคแตกต่างจากโรคติดเชื้อทางระบบหายใจอื่นๆ เช่นโรคไข้หวัดใหญ่โควิด ตรงที่โรคไข้หวัดใหญ่โควิดเป็นการติดเชื้อแบบเฉียบพลัน มีอาการไข้ไอน้ำมูก เจ็บคอชัดเจน และไม่ก่ออาการโรคเรื้อรัง ขณะที่วัณโรค มักจะมีอาการเรื้อรัง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาการจะไม่ค่อยเด่นชัด และสามารถที่จะติดเชื้อ โดยไม่มีอาการเป็นระยะแฝงได้นานหลายสิบปี จนกระทั่งอายุสูงวัยหรือมีภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่นได้รับยากดภูมิหรือผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็จะสามารถที่จะแสดงอาการได้ พบว่าเชื้อวัณโรคมักจะมีอาการในคนทั่วไป ในชีวิต ร้อยละสิบ ผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี มีโอกาสที่เป็นวัณโรคมีอาการได้มากกว่าปกติถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถ้ายังไม่ได้ทานยาต้านไวรัส มีโอกาสที่จะเป็นวัณโรคมีอาการได้ถึงร้อยละ เจ็ดถึงสิบ ต่อปี ในขณะที่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถึงร้อยละยี่สิบห้า มักจะมีวัณโรคแฝงอยู่ในตัวด้วย การวินิจฉัยวัณโรคในผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี มักจะทำได้ยาก และถ้ามีอาการแล้วก็มักจะมีความรุนแรง มีการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้สูงกว่าคนทั่วไป และพบว่าวัณโรคในผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี นี้ก็มีโอกาสที่จะมีการดื้อยาสูงกว่าปกติ ประเทศไทยมีอุบัติการณ์การเกิดวัณโรครายใหม่ ในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สูงติดอันดับ ยี่สิบ ประเทศแรกของโลก ดังนั้นการกินยารักษาวัณโรคระยะแฝงสามารถลดการเป็นวัณโรคได้ถึงร้อยละ หกสิบถึงเก้าสิบ การรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นั้นร่วมกับการกินยาต้าน เอช ไอ วี อย่างสม่ำเสมอ จะลดอัตราการเสียชีวิตจากวัณโรคได้ถึงร้อยละแปดสิบ ปัจจุบันการรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สามารถทำได้ง่ายขึ้น มียารักษาสูตรระยะสั้น ทั้งสูตรกินทุกสัปดาห์ สิบสอง สัปดาห์ ต่อเนื่องกันนาน สาม เดือน หรือสูตรกินยาวันละครั้งนาน หนึ่ง เดือน ดังนั้นโอกาสในการรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทำได้สะดวกและง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามอัตราความครอบคลุมการรักษาวัณโรคระยะแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในปัจจุบันของประเทศไทยยังต่ำกว่าร้อยละห้าของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั้งหมด กองวัณโรคและกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เล็งเห็นปัญหาและความสำคัญของวัณโรคแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จึงได้ดำเนินตามยุทธศาสตร์ยุติวัณโรค โดยจัดทำแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านการต่อต้านวัณโรค ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย และสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทย ได้ออกแนวทางการรักษาวัณโรคระยะแฝงฉบับใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแนะนำให้รักษาวัณโรคแฝงในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ทุกราย และผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทุกราย ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีประวัติสัมผัสวัณโรคในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่รับยาต้าน เอช ไอ วี รายเก่าที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สองร้อย ขาดยามากกว่า เก้าสิบ วัน ผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่การรักษาล้มเหลว และมีไวรัสในกระแสเลือดมากกว่า หนึ่งพัน ตัวขึ้นไป ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เป็นโรคไตเรื้อรัง และได้รับการบำบัดทดแทนไต การรักษาวัณโรคแฝงที่มีประสิทธิภาพ จะส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยวัณโรคลดลง หากทำได้สำเร็จและสามารถครอบคลุมได้สูง จะช่วยลดอัตราการเกิดวัณโรคในผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ รวมทั้งจะช่วยลดการแพร่กระจาย ลดการเกิดวัณโรคในชุมชนลงได้ด้วย ดังนั้นเรามาร่วมกันยุติปัญหาวัณโรคในประเทศไทยกันเถอะครับ เรามาร่วมกันถอดชื่อประเทศไทย ออกจากบัญชีรายชื่อประเทศที่มีอุบัติการณ์วัณโรคและ เอช ไอ วี ใน ยี่สิบ อันดับแรกของโลกกันเถอะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงจุลีรัตน์บวรวัฒนุวงศ์ในนามของนายกสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทย ขอเรียนว่าเกือบ สี่สิบ ปีที่มีการระบาดของ เอช ไอ วี ในประเทศไทย ประเทศเราประสบผลสำเร็จในการดูแลผู้ป่วย สามารถที่จะลดอัตราการเกิดผู้ป่วยรายใหม่ ที่เคยสูงสุดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ลดเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราสามารถลดจำนวนผู้ป่วยที่ถึงแก่กรรมสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง เจ็ดหมื่น รายต่อปี ลดลงเหลือ หนึ่งหมื่น รายต่อปีในปีที่แล้ว แต่ปัญหาหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าผู้ป่วย เอช ไอ วี ของเรายังมีการป่วยเป็นวัณโรคสูงถึง สองพัน สองร้อยสี่สิบสี่ รายในปีที่แล้ว หรือสูงประมาณ หก รายต่อวัน ทั้งๆที่เรามีความรู้ในการที่จะรักษาทั้ง เอช ไอ วี และวัณโรค ขณะที่ประเทศไทยเรามีชื่อเสียงในการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เราต้องยอมรับว่าการดูแลผู้ติดเชื้อวัณโรคของเรายังสูงเป็น ยี่สิบ อันดับแรกของโลก ซึ่งเป็นความท้าทายในการที่จะต้องหาทางป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ของเรา ป่วยเป็นวัณโรคและถึงแก่กรรมจากวัณโรค ฉะนั้นการกินยารักษาผู้ป่วยวัณโรคแฝงจึงมีความสำคัญที่จะต้องมีการพัฒนาองค์ความรู้และก็ส่งต่อให้กับผู้ป่วย สมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทยเห็นด้วยอย่างยิ่งกับกองวัณโรค กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคที่จะจัดการเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจในการต่อสู้วัณโรคต่อคนไข้ เอช ไอ วี เพื่อให้บรรลุถึงการลดอัตราการตายวัณโรคในผู้ป่วย เอช ไอ วี ทางสมาคมโรคเอดส์ขอมุ่งมั่นที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เผยแพร่ความรู้ในการรักษาวัณโรคแฝงในผู้ป่วย เอช ไอ วี เพื่อให้เราบรรลุผลสำเร็จในยุทธศาสตร์ที่จะป้องกันอัตราการตายจากวัณโรคในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ขออวยพรให้ผู้ดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ประสบผลสำเร็จในสมตามเจตนารมณ์ของการต่อสู้ในการที่จะลดอัตราการ ตายจากวัณโรคในผู้ป่วย เอช ไอ วี ขออวยพรให้ผู้ดูแลคนไข้ถึงพร้อมด้วยความสามารถความสุขความปิติในการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่เขารักเราและเราก็รักเขาตลอดไป